สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ โมเดิร์น ไลฟ์ ทางททบห้า หลังเที่ยงแบบนี้เปิดมาเจอกับเราสองคนโยรินครับ
และฟ้าค่ะ
แล้ววันนี้ฟ้าบอกว่ามีกิจกรรมดีๆอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างครับ
แน่นอนค่ะวันนี้ฟ้ามีเรื่องราวดีๆมาฝากกันในช่วงควรรู้คู่รถแต่จะเป็นอะไรนั้นเอาเป็นว่าไปติดตามกันเลยค่ะ
ช่วงควรรู้คู่รถ
From the moment I met you, I
กลับมาอยู่กับฟ้าในช่วงควรรู้คู่รถเช่นเคยแล้ววันนี้ฟ้าพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่สยามพารากอนณรอยัลพารากอนฮอลล์ด้านหลังฟ้าตอนนี้คนเยอะมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมไม่รู้ว่าเขามาทำอะไรกันเอาเป็นว่าตามฟ้าไปดูกันเลย
I don't ever wanna lose this feeling. I don't wanna spend a moment apart. 'Cause you bring out the best in me like no one else.
พอได้เดินเข้ามาภายในงานโอ้โหคนเยอะแยะมากมายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนหรือว่าแขกผู้มีเกียรติแต่เอ๊ะตรงนู้นคนกำลังให้ความสนใจกับอะไรกันอยู่ไปดูกันเลย
Every day that I'm here with you, I know that it feels right. So right, so right. And I just got to be near you every day and every night. Every night. And you know that we belong together. We just had to.
และตอนนี้สิ่งที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงแล้วอีกแค่อึดใจเดียวก็จะรู้กันแล้วค่ะว่าในงานด้านในนั้นเขามีอะไรกันบ้างเอาเป็นว่าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
No one else can do. That's why I'm by your side. That's why I love you.
และข้างหลังของฟ้าตอนนี้คือความอลังการที่ทุกคนรอคอยกับนวัตกรรมยานยนต์แหมงานนี้เขาอลังการจริงๆเลยค่ะ
And that's why I love you. Love you, love you. 'Cause you bring out the best in me, like no one else can do. That's why I'm by your side. And that's why I love you.
そうですね。あの、ワールドデビュー、タイから始まります。我々はこの前にミューセブンっていうのを乗ってましたけど、売ってました。もう我々はこれをですね、まあ今までの倍以上売っていきたいと思いますし、お客様の評判も非常にいいです。テストドライブをしてみてください。お願いします。
ค่ะท่านประธานนะคะว่ากล่าวว่านะคะประเทศไทยนั้นเป็นประเทศแรกในโลกนะคะที่รับเกียรติสูงสุดในการเปิดตัว Isuzu Mu X เป็นครั้งแรกนะคะท่านประธานก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะให้ทดลองขับ Isuzu Mu X ได้ที่โชว์รูม Isuzu ทั่วประเทศ
You bring out the best in me, like no one else can do. That's why I'm by your side. That's why I love you.
นอกจากวันนี้พี่ก้องจะมาเป็นพรีเซนเตอร์แล้ว
เก็บเธอไว้
ยังมาร้องเพลงให้เราฟังภายในงานด้วยค่ะ คนอะไรก็ไม่รู้อ่ะหล่อก็หล่อเสียงก็เพราะ
ข้างใน ใจ สุดใจ อยู่ไกลกันเกินครึ่งฟ้า หากยังมีใจคุ้มกัน จะโยงใยความสัมพันธ์ จนมาพบกันใกล้ตา ต่อเติมแรงใจเมื่อท้อ แบ่งปันในยามทุกตรงไม่หวัน ต่างคนเติมใจให้กัน เติมใจซึ่งกัน จนเต็ม ต่าง
และก็หมดเวลาของช่วงควรรู้คู่รถในสัปดาห์นี้แล้วนะคะ สัปดาห์หน้าฟ้าจะมีอะไรดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันนั้น ต้องติดตามค่ะ แต่ว่าตอนนี้เริ่มหิวแล้วอะค่ะคุณผู้ชม และคุณผู้ชมหิวเหมือนฟ้าหรือยังคะ ถ้าคุณผู้ชมหิวแล้วตามฟ้าไปพบกับช่วงของเด็กกทม
สนับสนุนโดยเท่ลุย ลงตัว ใหม่ All New Isuzu D-Max V-Cross V Volunteer V-Cross และตอนนี้มาถึงในช่วงของความอร่อยแล้วครับ
กับช่วงของเด็ดกทมค่ะฟ้าพาคุณผู้ชมแล้วก็พี่โยรินไปทานของคาวกันมาเยอะแล้ว วันนี้ก็เลยอยากจะพาไปทานของหวานกันบ้าง กับร้านบางหวานสวีทสเตชันฟังขนาดนี้แล้วอย่ารอช้าดีกว่าเอาเป็นว่าตามฟ้าไปกันเลย ช่วงของเด็ดกทม สนับสนุนความอร่อยโดย เท่ ลุย ลงตัว ใหม่ All New Isuzu D-Max V-Cross V Volunteer V-Cross จริงๆแบบนี้คุณผู้ชมหิวกันหรือยังคะ ถ้าคุณผู้ชมหิวแล้ว วันนี้ฟ้าจะพาคุณผู้ชมไปพบกับของดีของเด็ดของอร่อย ในช่วงของเด็ดกทม แหมฟ้าก็พาคุณผู้ชมไปพบกับของคาวกันมาเยอะแล้ว วันนี้ฟ้าก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปกินของหวานกันบ้าง กับร้านบางหวานสวีทสเตชันแต่จะเป็นยังไงนั้นจะอร่อยขนาดไหนเอาเป็นว่าตามฟ้าไปกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้ฟ้าก็อยู่ที่ร้านบางหวานสวีทสเตชันแล้วล่ะค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับพี่ชัยเจ้าของร้านกันก่อนดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะพี่ชัย
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห เข้ามาในร้านต้องบอกว่าร้านตกแต่งได้สวยงามน่ารักมากๆเลย
ขอบคุณครับ
ไอเดียการตกแต่งร้านนี่ใครเป็นคนคิดคะพี่ชัย
ครับก็จะเป็นคอนเซปต์ของที่ร้านตั้งแต่แรกอะนะครับว่าก็จะเหมือนกับแบบเป็นอยู่ในบ้านนิดนึงครับถ้าเห็นจากนี้ก็จะเหมือนกับว่ามีเหมือนเป็นแบบอยู่ในชานบ้านอะไรเงี้ยตรงนี้เป็นบ้านครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ทีนี้นะคะความอร่อยเมนูของพี่ชัยเนี่ยมีหลายเมนูเลยใช่ไหมคะแต่ละเมนูเนี่ยคิดเองหรือเปล่าคะ
ครับ ก็ส่วนใหญ่ครับคิดเองครับนี่เลยครับอันนี้เป็นปังเย็นภูเขาไฟครับ
อืม โอ้แต่พี่ชัยเลือกมาขนาดนี้บอกมาขนาดนี้แล้วยังไงเดี๋ยวฟ้าขอลองชิมอย่างแรกก่อนเลยดีกว่านะคะ
ใช่ครับ ได้ครับ ตัวนี้ครับแซนด์วิชทูน่าแล้วว่าชีสก็ลักษณะเด่นก็คือจะเป็นชีสเยิ้มๆครับแล้วทูน่าก็คือจัดเต็มครับ
นี่เลย ผ่านไปแล้วมีสองเมนูแล้วนะคะ ยังมีอีกใช่ไหมคะพี่ชัย
ใช่ครับก็อีกตัวหนึ่งครับก็จะเป็นปังอัลมอนด์เนยสด อืม
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะเป็นคนหนึ่งที่ชอบทานของหวานพลาดไม่ได้เลยค่ะกับร้านบางหวานสวีทสเตชันนั่นเองทีนี้คุณผู้ชมชมแบบนี้แล้วพี่ชัยอยากจะมาชิมความอร่อยแบบฟ้าแล้วแหละร้านของพี่ชัยตั้งอยู่ที่ไหนคะ
ครับ ครับอยู่ในซอยกรุงเทพกรีฑาซอยเจ็ดนะครับหรือว่าถ้ามาจากทางรามคำแหงครับซอยหกสิบ
ค่ะ มาไม่ยากนะคะยังไงก็มากันได้เลยแล้วเวลาเปิดปิดของทางร้านพี่ชัยค่ะ
เปิดอ่าสิบเอ็ดโมง
อร่อยแบบนี้กันได้นะคะแล้วก็วันนี้นอกจากพี่ชัยจะมีความอร่อยมาให้ฟ้าได้ชิมแล้วก็ยังมีโปรโมชั่นมาให้คุณผู้ชมกันด้วย
อ่าครับ
มีโปรโมชั่นอะไรคะพี่ชัย
ก็อ่าสำหรับห้าท่านแรก
ค่ะ
ครับผมก็จะให้ที่โทรมานะครับก็จะฟรีขนมปังอ่าปังเย็นภูเขาไฟ
แบบนี้เลย
ใช่ครับ
ก็เอาเป็นว่าคุณผู้ชมชมแบบนี้แล้วก็อย่ารอช้าห้าสายแรกที่โทรเข้ามาในรายการของเรานะคะก็จะได้รับเป็นปังเย็นภูเขาไฟแบบนี้นั่นเองค่ะเอาเป็นว่าวันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่ชัยมากเลยนะคะเจ้าของร้านใจดีของเรานั่นเองและก็นอกจากนั้นแล้วต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรา
ครับขอบคุณครับ
All New Isuzu D-Max ที่นำให้ฟ้าได้มาชิมของอร่อยแบบนี้นั่นเองค่ะโอ้โหแต่ว่าตอนนี้เสียดายจังเลยคุณผู้ชมหมดเวลาในช่วงของเด็ดกทมกันแล้วเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่แล้วกลับมาอยู่กันต่อกับรายการโมเดิร์นไลฟ์ค่ะ